ถ้าเราพูดถึงน้ำปูคนลำปางก็จะรู้จักอำเภอแจ้ห่ม เนื่องจากว่าอำเภอแจ้ห่มเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นต้นตำรับในการทำน้ำปู ปัจจุบันเนี่ยนะครับผลผลิตสัตว์น้ำที่เป็นปูเนี่ยที่จะเอามาทำเป็นน้ำปูเนี่ย ลดน้อยลง เนื่องจากว่าการทำนาในปัจจุบันเนี่ย มีการใช้สารเคมีหรือว่ารูปแบบการทำนาเปลี่ยนไป ฉะนั้นปูในธรรมชาติหรือปูที่อยู่ในท้องนาเนี่ย ก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ฉะนั้น สำนักงานประมงจังหวัดลำปาง ก็เลย นำเสนอและวิธีการเลี้ยงนะครับให้กับเกษตรกรส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้เสริมจากการเลี้ยงปู และเพิ่มมูลค่า สัตว์น้ำโดยการแปรรูปนะครับ ซึ่งขณะนี้โครงการนี้เราได้ขอสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดให้กับเกษตรกรที่สนใจนะครับ สำหรับอำเภอแจ้ห่มเรา คัดเลือกเกษตรกรจำนวน สี่สิบ รายให้เป็นเกษตรกรต้นแบบในการเลี้ยงปู ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเราได้ร่วมกับ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ซึ่งขณะนี้ เราได้ขยายผลการเลี้ยงปูต่างๆเนี้ยไปสู่เกษตรกรในพื้นที่ อำเภอในเขตจังหวัดลำปางอีก สิบสาม อำเภอ รวมแล้วมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ สองร้อยสี่สิบ ราย ซึ่งคิดว่าในอนาคตเมื่อเกษตรกรสามารถเลี้ยงปู เป็นผลผลิตที่ที่มากขึ้น ก็จะนำไปสู่เรื่องของการแปรรูปการจำหน่ายเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดลำปาง เพื่อจำหน่ายให้กับ นักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวในพื้นที่ นอกจากนั้น ยังเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เชิง อนุรักษ์เกี่ยวกับสัตว์น้ำและวัฒนธรรมของอาหารถิ่นในอำเภอแจ้ห่ม
ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญโครงการหนึ่ง มันเป็นการ ลงตัวในสามเรื่องใหญ่บูรณาการให้มันเป็นเรื่องเดียวในโครงการเดียวกันหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ สองก็เรื่องของ วัฒนธรรมอาหารท้องถิ่น แล้วก็สามเรื่องของการท่องเที่ยว อาชีพเกษตรในปัจจุบันเราสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้ทำเกษตรแบบผสมผสาน แล้วก็เรื่องของประมง ประมงก็นอกเหนือจากเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกบแล้ว ปูนาก็ถือว่าเป็นสัตว์ตัวหนึ่งนะครับที่ มีความน่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโซนภาคเหนือของเรา ก็สามารถส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้มาเลี้ยงปูนาเพื่อเป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ ให้ในภาคเกษตรได้อีกอันหนึ่งนะครับก็จะมาต่อยอดของวิถีเกษตร ซึ่งจริงๆเขาก็อยู่ในวิถีธรรมชาติดั้งเดิมของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนื่องจากวิถีเกษตรอาจจะเปลี่ยนไปมีการใช้สารเคมีในไร่นามากขึ้นมันทำให้สัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันลดถอยลงเราจำเป็นต้องเติมเข้าสู่ระบบนิเวศนะครับด้วยการ เลี้ยงในในไร่นาหรือว่าเลี้ยงในพื้นที่ที่เราได้กำหนดไว้นะครับสองก็เรื่องของอัตลักษณ์วัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่น หลากหลายเมนูนะครับส่วนในเรื่องของปูเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากตัวปูเนี่ยก็มีหลากหลายและที่มันโดดเด่นและเป็นวัฒนธรรมของอาหารพื้นถิ่นของที่นี่ที่อำเภอแจ้ห่มก็เป็นเรื่องของการทำน้ำปูซึ่งผลิตจากปูนาเรานี่แหละครับแล้วก็มาเป็นน้ำปูเพื่อเอาไปใช้ประกอบอาหารรูปแบบต่างๆก็มีการประยุกต์มีมีการแอพพลายต่อเนื่องกันมาก็เป็นวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นและก็สืบทอดกันมา รุ่นบรรพบุรุษจนมาถึงรุ่นปัจจุบัน สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวครับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรหรือการท่องเที่ยววิถีเกษตรนั้น มันมีเสน่ห์ของตัวของมันเองคนที่มาเที่ยวได้สัมผัสกับธรรมชาติได้บรรยากาศที่ผ่อนคลายได้พักผ่อนได้รีแลกซ์ได้ มีส่วนร่วม นะครับเช่น มาลงมือนะครับทำนาด้วยตนเองจากบางคนที่อาจจะยังไม่เคยทำมาส่งเสริมการเลี้ยงปูมาปล่อยปูมาดูวิถีชีวิตของปู
แจ้ห่มคือน้ำปูน้ำปูคือแจ้ห่มเพราะฉะนั้นเนี่ย การนำกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงดูด สิ่งต่างๆรวมทั้งนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยใช้ปูเป็น สิ่งดึงดูดที่จะมาท่องเที่ยวแล้วก็ มาจับจ่ายใช้สอย ให้กับ ในพี่น้องในในอำเภอแจ้ห่มเนี่ยทำให้เป็นโครงการที่ดีนะครับยังดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวเพื่อจะเชื่อมโยงระหว่างการกินปูนาซึ่งเดี๋ยวนี้ปูนาอย่าคิดว่า กินได้แค่น้ำปูหรือว่าแค่ ทำ ใส่ใน ส้มตำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามางานนี้แล้วเนี่ย จะทราบว่าปูนาเนี่ยสามารถทำอาหารได้หลายชนิดมากนะครับ ซึ่งท่านอาจจะไม่คิดว่ามันจะทำได้นะแล้วก็มีรสชาติอร่อยนะครับนอกจากมากินแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปสู่เชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆซึ่งแจ้ห่มเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ มีชื่อเสียงแล้วก็อันซีนก็ยังมีอยู่มากนะครับ
สำหรับโครงการการเสริมสร้างรายได้จากการเลี้ยงปูนานะคะเริ่มต้นมาจากงานวิจัยเล็กๆของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะคณะเทคโนโลยีการเกษตรได้ลงมา เพราะเรามองเห็นว่าวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นเนี่ยนะคะซึ่งมีน้ำปูเป็นเอกลักษณ์ของทางอำเภอแจ้ห่มเนี่ยนะคะยังมีความไม่ปลอดภัยจากปูนานะคะแล้วก็พอมาเรามาดูแล้วเรื่องของวัตถุดิบนะคะวัตถุดิบในการผลิตน้ำปูเนี่ยลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากว่ามีการใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่ายากำจัดศัตรูพืชนะคะ ทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเราเนี่ยก็เลยได้มีการส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของงานวิจัยนะคะ รวมกลุ่มเกษตรกรกลุ่มเล็กๆกันก่อนนะคะเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะแล้วก็โชคดีที่ทางสำนักงานประมงของจังหวัดลำปางได้ร่วมกับทางคณะแล้วก็เขียนโครงการนะคะเพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนจากงบประมาณจังหวัดนะคะเพื่อจะพัฒนาให้ปูนาเนี่ยเป็นปูนาที่ปลอดภัยแล้วก็ช่วยสืบสานองค์ความรู้นะคะในเรื่องของการแปรรูปปูนา ให้เป็นวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นที่นี้เนี่ยยังคงอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็เรามองเห็นแล้วว่าหากโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการในชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารแอลอิมร้านอาหารฮักหนานะคะช่วยรับซื้อปูนาไปทำการแปรรูปนะคะแล้วก็รวมถึง ช่วยเหลือในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆในเรื่องของการแปรรูปให้กับ ชุมชนเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจของชุมชนเนี่ยขับเคลื่อนได้นะเราหวังว่าโครงการนี้นะคะจะเชื่อมโยงในเรื่องของการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะคะดังนั้นนักท่องเที่ยวท่านใดถ้ามาอำเภอแจ้ห่มแล้วยังไม่ได้รับประทานน้ำปูนะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับประทาน สินค้าแปรรูปจากปูนาเราถือว่าท่านยังมาไม่ถึงอำเภอแจ้ห่มนะคะ